แก้น้ำเหรอหรืออะไร
ขอบคุณพี่หนิงพี่หนิงสั่งให้
ของขวัญวันเกิดไหนๆเอาออกมาโชว์ซิ อะไรอะไร ไหนเอามาโชว์ซิเป็นรูปอะไรอ่ะพี่ birthday ย้อนหลังนะ เพราะว่าวันนั้นเราหยุดวันหนึ่งเราก็เลยไม่ได้เจอกัน
นี่เป็นอะไร
ค่ะวันนี้อยู่กับน้องซีแกรมนะคะ วันนี้มีเด็กอยากเล่นเครื่องเล่น
อยากเล่นก็เล่นแต่จะไม่เล่นอีกอันนู้นนะครับทุกคน
น่ากลัวมาก เพื่อนไปเล่นตัวนอนมากวันเนี่ยล่าสุดวันนี้พี่ขึ้นเล่นชิงช้ามาหมุนเขาเรียกชิงช้าสวรรค์ปะเนาะแต่เป็นม้าหมุนจะเป็นตัวนั้นใช่ไหมอยู่ข้างล่าง วันนี้น้องซีแกรมนะคะก็มา
เสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยัง เขาจะพาเราขึ้นแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ วันนี้
แสงทองฟินเล
ครั้งแรก เป็นครั้งแรกของน้องซีแกรมด้วย
ชิงช้าสวรรค์ครับ นะคะ
<laughs>
นะครับ ว้าว น่าจะเริ่มสามทุ่มนะยังจะไม่เห็นคือสารวัน
เขาเอาเราขึ้นอีกแล้ว มันเป็นวิววิวไหมอ่ะ
มันไม่ค่อยวิววิวเท่าไหร่แต่มันจะเป็นแบบ เก็บไปฝันได้เลยนะเนี่ย
อย่าไปละเมออีกนะ
ช่วยด้วย เดี๋ยวยัง
เราจะได้ลงหรือเปล่า เราไหม เขาจะให้เราไปไหน เหมือนเขาหมุนหาว่าว่าไอ้ไหนที่ยังไม่มีคนขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ ไปแล้ว อันนี้เป็นงานงิ้วนะครับแต่มีงานจะมีวัดตรงนั้น งิ้ววัดนะครับ
นี่อยู่วัด
แม่ย้อยไปนะ
วันนี้แม่ยุ้ยตามใจน้องซีแกรมหนึ่งวัน
จะเลี่ยงจะเลี่ยง
เรายังไม่ได้ลงอีกเหรอ โอ๊ยแต่ว่าเราน่าจะได้ลงแล้วเนี่ย
อ๋อให้มันขึ้นหนักกระจาย
อันนี้น่าจะถึงคิวเรา เย่ เอา
ไม่ได้ขึ้น
<laughs> ยังไม่ใช่ ยังไม่ถึง ยังไม่ บรรยากาศงานวันนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับเราขึ้นแล้วเราพี่โนตซี่ พี่โนตซี่
ไม่ได้ยิน
สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงสารวัน
แล้ว อู้
สารวันหยุดทำไมหยุดทำไม
อันนี้ความสูงจากข้างล่าง
ารวัน
<laughs> เอ็นดู
สารวันทอยล่ะ
เอ็นดู
ไม่เห็นแม่ยุ้ยเลยเห็นแต่พ่อโต
ไม่ยุ้ยไปแต่งหน้าไหมหรือว่าไม่ยุ้ยอยู่ข้างล่างนี่แหละ
แม่ยุ้ยจะไปเร็วขนาด ยังยังไม่ได้อันนี้เลยเนาะ
เห็นไหมตรงนู้นมีแม่ยุ้ยไหม
อ้ายแม่ยุ้ยไปแล้ว
แม่ยุ้ยน่าจะไปแต่งหน้าหรือเปล่า <laughs> บอกมือใส่เขาหน่อยเขาเห็นเราไหม
ช่วยด้วย ตอนนี้สารวัตรเตี้ยลง
<laughs> ลง
เตี้ยลงเตี้ยลง ไม่ยุ้ยไม่ยุ้ยเก็บโทรศัพท์ไว้นะคะ
สนุกไหม
แล้วเราก็ได้ขึ้นอีกรอบหนึ่ง
<laughs> เราขึ้นอีกแล้วเหรอ
วันนี้บัตรหน้างานร้อยสี่สิบบาท
นี่มาให้กำลังใจน้องซีแกรมได้นะคะ
วันนี้เราแสดงอยู่ที่งานงิ้วอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะประเด็นคือน่ากลัวมาก
<laughs> คนใหญ่เอื่อยมานั่งน้ำมือเนี่ย
พอตัว
พ่อต้อมมายืนรอ
พ่อต้อมพกกระเป๋าเงินมาด้วย
<laughs>
ขึ้นอีกเหรอ
เขาไม่เอาเราลงเลยอ่ะ
นี่ทำยังไง เราต้องแบบ
นี่เวทีเรา
แกรู้แล้วแม่อยู่ ด้วยด้วย
รอบนี้คิดว่าเราจะได้ลงไหมอ่ะ
อยากเล่นแทมโพลีนนะแต่คนมันเยอะแล้วมันก็สกปรกด้วย ไปกินต่อได้ไหม
เขายังเมินเราอยู่เลยขึ้นอีกแล้ว หลายรอบมาก
อยาก ช่วยด้วยค่ะ
เป็นวิววิว เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
จะได้ลงหรือไม่ลง
<laughs> แต่คนรอขึ้นเยอะอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่เอาเราลงอ่ะ
น่าจะสิบนาที
น่าจะ น่าจะห้ารอบไหม
อ่าห้านาที แม่ยุ้ยครับ ขึ้นข้างบนต้องเรียกแม่ยุ้ย
เออ อันนี้มันจะเสียวแค่ตอนลงนี่ใช่ไหม
เนี่ยมันเสียวแล้วมันก็ไปถึงข้างบน เครื่องเล่นบ้าบอ
เมื่อกี้เนี่ยมันไปขี้อันนี้แล้วพี่น้อง ลงแรงมาก อ่ะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ลง กี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ยน้องแพ้น้อง
บรรยากาศงานก็คือแบบเครื่องเล่นเยอะมาก แล้วก็อาหารการกินก็คือเยอะมาก
ใช่ครับเราอยากเป็นปลาโป่ง
งานงิ้วหนองหิน ปลาโป่งเหรอพ่อต้มปลาโป่งอะไรอยู่นะ
ต้อม
นู้ต้มอยู่ข้างล่าง เฮ้ย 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 เฮ้ย
คนนั้นตลกมากเลย
เคยเห็นแต่ในอันนั้นอ่ะ เขาเล่นกัน
ในคนจีนเล่น
ใช่ ในพี่เกดอยู่ในเดินดูซิ ใช่ไหม
ลองกรีดดูไหม
อะไรเลย
ไม่ใช่ใช่เลย
ไหนนั่งลงนั่งลง ช่วยน้องแกะ
แล้วพี่เราอันนี้ มาจากไหนกันอ่ะ
โย เล่นเครื่องเล่นไอ้
มาจากไหน
มาจาก
ไอ้ขี่ไอ้นั่นอะชิงช้าสวรรค์
เนี่ย
แต่ว่าชิงช้าสวรรค์อยู่นี่ไม่ค่อยสูงเท่าอัน
น่ากลัวมาก
มันมีสูงกว่านี้อีก
ระวังนะลูก
ทางนี้สิ ระวังมือ
ทำไมหลายชั้นจังเลย
อันนี้หลอด
แก้วน้ำ เอาหายไปไหนอะ
อะไรเนี่ย ฉีกเลย อ๋อมันมีสองแบบเหรอ
ไม่ใช่มันมีพลาสติกอีกปะ เอามาปาดให้น้องอีกหน่อย แกะได้ไหม
ไม่แกะเลย
ให้น้องเปิดเอา
แก้น้ำเหรอหรืออะไร
ขอบคุณพี่หนิงพี่หนิงสั่งให้
ของขวัญวันเกิดไหนๆเอาออกมาโชว์ซิ
ไหนดูสิ
อะไรอะไร ไหนเอามาโชว์ซิเป็นรูปอะไรอ่ะ
หลอด ตัวเอง
มีอะไรบ้าง มีมีชื่อเพลงหนูไหม นี่ Happy Birthday ย้อนหลังนะ เพราะว่าวันนั้นเราหยุดวันหนึ่งเราก็เลยไม่ได้เจอกัน
นี่เป็นอะไร โอ้โห แกมอยากได้
เอาเหรอ
อันนี้ต้องสวยไหม
ใช่ สั่งให้ตั้งแต่วันนั้นที่หนูบอกว่าหนูเกิดวันที่สิบห้าพี่ก็สั่งตั้งแต่วันนู้น
แล้วก็ถามแกว่าชอบสีอะไรใช่ไหม
ใช่ <laughs> พี่การหามีดแล้วนะจะเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ
ได้
ถึงใจถึงใจแล้วถึงใจค่ะ หนูอยากได้ด้วยเหรอ
ไอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ
กระเป๋า
พบรักที่แม่กลองนะคะ เพลงใหม่
อุ้ยเขาสกรีนสวยมากเลยอ่ะ
ใช่น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิก มีใบเดียวแล้วก็ใบแรกของโลก
แต่เขาสกรีนสวยมาก
นี่ค่ะ
เอาไว้ใส่แก้วอย่าลืมหลอดเด้อ
อย่าลืมหลอดนะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็น้องมีเพจน้องแล้วนะคะ ไปติดตามน้องซีแกรมด้วย โอเค บ๊ายบาย
ชอบไหมอยากได้นานแล้ว
ล่าสุดได้แล้ว แต่ว่าจะเอาไปอวด ระวังรถนะลูก
แก้วน้ำ
ของขวัญวันเกิด
พบรัก
นี่คนเอาคนอยากได้มาโดนแล้ว มันเอามากไหมยุ้ย ไม่ได้เอาใบใหญ่ให้นะ เอาใบเล็ก ดีใจหลายโดดเดียวเดียว